ก็เลยโอ้โหขับรถกธธ็เทอนะมาชมป่าช้าเมืองฝรั่งได้จะด้วอันนี้อยู่ที่เลียดลุมบ้านย,ยาวๆนี่แหละ เาหลกาม้าไฟนี่แ่ะพี่น้องแดงเขาากามาฝังฮะก็ดูเสียฟิล์มป่ะเนี่ยหันเราอมนกอ่ะแค่สียะฟ้าเสยมุ่งโร,ร่เหตุจะน ขนุนสันไปลูกดอกไม้ไว้พี่น้องพี่กดโกดเดนิ รุ่มฟังศพพี่น้องก็าจะเอาดอกไม้มาวางถึงเทศกาลกระจุดไฟจุดอย่างใสฟินบุ่มมู้ดมห้อเอาโซนแน่อะไรใหรอหมอโดนมาท่อหันโอมอันติดนะพี่จ๊ะดอกไม้สวยๆทั้งนั oh mm ้นได้พี่น้องแด่โอ้ยว่าเอฟจะนำออิ่งนะอิ่งแบ่มองนี้เป็นรุ้มฟังศพ